สวัสดีครับ ผมหมอเจนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะว่าเคสที่เคยทำ open มาแล้วเนี่ยสามารถเสริมแบบ semi open ได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองมาฟังคลิปนี้ให้จบกันนะครับ ก็สำหรับผมนั้นก็จะแยกก่อนเลยครับว่าขึ้นกับวิธีการนะครับแล้วก็ปัญหาของคนไข้ครับ วิธีการเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำ open นะคนไข้ทำ open จริงมานะคือมีการปรับโครงสร้างจริงนะครับซิลิโคนเนี่ยไม่ได้วางถึงปลายนะครับ แบบนี้เนี่ยแน่นอนครับทำ semi open ไม่ได้เพราะว่าการทำ semi open เนี่ยมันมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาโครงสร้างคนไข้ได้อย่างแน่นอนครับต่อมานะครับก็คือถ้าเกิดคนไข้เนี่ยทำ open แบบที่ไม่ได้ว่า open จริง คือการทำการวางซิลิโคนถึงปลายเนี่ยแปลว่าปัญหาคนไข้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเคสแบบนี้เนี่ยอาจจะใช้คำว่าอาจจะสามารถเสริม semi open ก็ได้ครับในกรณีที่คนไข้เนี่ยทำแบบ open ปลอมเหมือนกันนะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะคือถ้าเกิดวางซิลิโคนถึงปลายแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนไข้เนี่ยเข้าข่ายมีปัญหา สี่ อย่างนะครับคือเรื่องของปัญหาจมูกจมูกหมูจมูกใหญ่พวกนี้นะครับก็จมูกสั้นหดรั้งจมูกคดเอียง หรือมีฐานใหญ่ที่ต้องมีการตอกฐานแบบนี้ครับก็ควรที่ก็ต้องมีการทำ open จริง ๆ โดยที่ไม่สามารถเสริมแบบ semi open ได้ ถ้าเกิดนอกเหนือแบบนี้ เราก็อาจจะยังพิจารณาเสริม semi open ได้แต่แนะนำว่าจริง ๆ แล้วไม่ค่อยควรทำมากนะครับยังไงมาพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ